สวัสดีค่ะ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีของคุณครูแม่เหมียว ทักทายเช้าวันที่ 30 กรกฎาคม 2568 อากาศสดชื่นเย็นสบาย จิตใจแจ่มใสนะคะ ให้พี่น้องทางรอยตะเข็บชายแดน แล้วก็ทางทหารหาญทุกคนปลอดภัย แล้วก็มาสู่ความสงบ แล้วก็มีความสุขไวๆ เด้อค่ะเด้อ เฮาก็ยังบ่ทันได้ไว้ใจทางอีกฝั่งหนึ่งอยู่เนาะค่ะ ก็ถือว่าเพิ่นบ่มีสัจจะเนาะ นั่นแหละเขาถึงว่าไม่มีสัจจะในหมู่โจรนะคะ ก็ให้กำลังใจกันแล้วกันเนาะค่ะ ส่งกำลังใจเป็นปัจจัยหรือเป็นสิ่งของต่างๆ ลงไปเรื่อยๆ นะคะ ทางภาคเหนือก็ต้องให้กำลังใจคือกันนะคะ เพราะว่าน้ำท่วม สกลนครเคยน้ำท่วม เฮาจะเข้าใจถึงความรู้สึกนั้นนะคะ ก็เบิ่งหลายก็เครียดนะคะ ทุกคนก็คือมีความรักชาติ เฮาก็จะเห็นตรงน้ำใจของทุกคนหลั่งไหลมา ป๊าดนะคะ ในวงการหมอลำก็ต้องดีใจนะคะ นำศิลปินหลายๆ คนหลายๆ ท่านที่ได้รับบทเด่นบทหยังมาเนาะ เห็นสาวน้อยลำเพลินโชว์เมื่อวานแจกบทกะ ผู้ใดได้บทเด่นกะดีใจนำ ไผได้บทรองลงมาก็ต้องพัฒนาเจ้าของกัน บ่แน่คือกันเด้ คนบทรองหรือบทตัวประกอบหรือหยังกะ มันอาจจะเฮ็ดให้เฮาดังเฮาปังก็ได้นะ ศิลปินหลายๆ คนเป็นตลกนี่ บางคนนี่ดังนะ มีเงินหลายกว่าพระเอกนางเอกก็มี เพราะฉะนั้นโอกาสและวาสนาของแต่ละคนบ่คือกัน ก็ให้สู้ๆ แล้วก็เฮ็ดบทบาทหน้าที่ของเจ้าของให้เต็มที่ก็แล้วกัน ดีใจกับทางน้องมานะ น้องฮักแพงนะคะ หยังก็แขกรับเชิญ <laughs> นักร้องรับเชิญ ศิลปินรับเชิญคู่นี่ อู้ เข้ามาเป็นระยะระยะเลยนะคะ หอยซื้อตั๋วบ่อยากทันผู้ใดเนาะ ผู้ใดก็ได้ <laughs> อันเก่ายังบ่ทันหายฟินเลยนะคะ อันใหม่ก็สิมาให้กำลัง ก็กำลังสิเข้ามาอีกเนาะ ก็ถือว่ามาแรงแล้วก็ดังปังมากๆ ในช่วงปิดฤดูกาลนี้ แล้วก็ที่จะเตรียมตัวเข้าสู่ฤดูกาลใหม่ สุดยอด สุดยอดนะคะ ความฮักความแพงของพ่อๆ แม่ๆ เอฟซี เข้าไปเบิ่ง เข้าไปชม ศิลปินคู่ขวัญสาวน้อยลำเพลินโชว์ ถือว่ามาถูกที่ถูกเวลานะคะ เดี๋ยวนี้ก็คือหมายความว่าเฮ็ดจั่งใดก็ถูกใจพ่อๆ แม่ๆ นะคะ เต็มอกเต็มใจทุกคนที่อยากจะให้กำลังใจ เข้าไปให้กำลังใจ แล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งดีงามที่เฮาเห็นการแสดงของศิลปินเพิ่น แบบเอาง่ายๆ คือการแสดง การออดอ้อน หรือหยังหลายๆ อย่างน่ะ มันถูกใจพ่อแม่เอฟซี ก็เลยเฮ็ดให้ความรู้สึกต่างๆ มันก็ประดังประเดเข้ามาว่า เออ เด็กน้อยสองคนนี่น่ารักเนาะ แสดงเขาได้ถึงบทถึงบาท มันได้ถึงบทถึงบาทได้ เพราะว่าหนึ่งล่ะเป็นความพอใจของพ่อแม่เอฟซี ถ้าเกิดเพิ่นบ่ฮักบ่แพงผู้ใดผู้หนึ่งน่ะ มันก็จะเฮ็ดให้เฮาเห็นภาพที่อาจจะบ่ขัดหูขัดตา เพราะฉะนั้นก็ดีใจกับฮักแพง ดีใจกับมานะที่จะเป็นหยังก็นักร้องหรือศิลปินคู่ขวัญในวงการต่อไปนะคะ สิ่งใดมันดีเฮาก็รับไว้ อันใดมันบ่ดีเฮาก็พัฒนา ถือว่าเป็นโอกาสดีๆ นะคะ โอกาสของพวกเฮา ทุกอย่างก็คือล้วนมีที่มา เพลงตัวนี้นะ คุณครูมักฟังเด้ แล้วก็มักเว้าถึงหลายๆ คนที่มีโอกาส ให้กำลังใจทุกคนทุกท่าน บ่ว่าจะเป็นชายแดน บ่ว่าจะเป็นสร้างศิลปิน เพราะทุกคนก็ต้องเติบโต ต้องทำงานเหมือนคุณครูคือกัน ก็ต้องทำงานนะคะ ความ ตั้งใจนะคะ ในการทำงานก็ต้องทำให้เต็มที่ เพราะฉะนั้นพ่อๆ แม่ๆ ทุกคน บ่ว่าจะเป็นสายงานใด อาชีพใด ทุกคนก็คือคนสำคัญ มื้อนี้ใส่เสื้อเหลืองเพราะว่าเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 นะคะ ก็เพิ่นให้ใส่ รณรงค์ใส่เสื้อเหลืองตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมนะคะ ก็ถือว่าเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านนะคะ แสดงถึงเจตนารมณ์การเป็นข้าราชการที่ดีนะคะ ปฏิบัติงานอย่างซื่อสัตย์ เอา โชคดีมีชัยทุกคนทุกท่านนะคะ ดังๆ ปังๆ แล้วก็ปลอดภัยทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
มื้อนี้บ่คือมื้อเก่า หนุ่มภูพานบ้านเฮากะสิฝัน สิไปลำฟ้าดังหมอลำใหญ่ ให้แม่ได้กินได้ใช้ทุกวัน ปาดเหงื่อกลางแดดฮ้อนๆ บ่หวั่นใจแม้ทางสิไกล ใจก็ยังมั่นคงเสมอ ขอเพียงเธออยู่เคียงใจ อ้ายเอ๋ย สาวร้อยเอ็ดก็มีฝัน อยากยืนอยู่บนเวทีคือกัน เฮ็ดงานหนักก็บ่ย้าน ขอลำให้คนม่วนซื่นทุกวัน สู้ไปนำหัวใจอีสาน กตัญญูต่อพ่อแม่เสมอ ลำให้ดีมีคุณค่า เพื่อบ้านเฮาและเพื่อเธอ สองเฮามาพ้อกันที่ปลายเวที เสียงแคนพิณนี้คือโชคชะตา หัวใจมุ่งมุ่นบ่สิ้นศรัทธา สิลำด้วยน้ำตาแห่งความมุ่งมั่น ลำบ่แม่นแค่เสียงหวาน แต่คือสื่อใจที่จริงใจแท้ จากหนุ่มภูพานสิลำแท้แน่ คำฮักแม่พ่อบ่เคยลืม แม้นเฮาบ่มีชื่อเสียงคือใคร แต่หัวใจบ่แคร์ไผเลยจ้า สิลำให้ม่วนให้สุดฟ้า คือหมอลำลูกสาวบ้านนาแท้ๆ เสียงพิณดังจางๆ ฮักบ่ยั้งฝันก็ยังฮ้องหา เฮาสิร่วมแฮงใจ สู้ไปจนสุดปลายฟ้า หนุ่มสกล สาวร้อยเอ็ด บ่ย้านเหน็ด บ่ย้านล้า สืบทอดศิลป์หมอลำอีสานบ้านเฮาเด้อจ้า
กลางคืนที่ดาวไม่เคยหลับตา เหมือนใจฉันที่เฝ้ามองหาเธอเสมอ แม้ว่าเราอยู่ไกลแสนไกล แต่รักของฉันไม่เคยจะหายไป อยู่ตรงนี้ยังคิดถึงเธอทุกนาที แม้คืนวันจะพาเราไกลออกไป หัวใจฉันยังเป็นของเธอไม่เคยเปลี่ยนผัน แม้เธอไม่ได้อยู่ตรงนั้น ฉันก็ยังอยู่ตรงนี้ เพื่อเธอ ในวันที่ลมหนาวพัดแรง ก็ยังส่งใจให้เธออุ่นทุกคืน ไม่ว่าเธอจะเหนื่อยแค่ไหน โปรดรู้ไว้ว่าฉันเป็นห่วง จากตรงนี้อยู่ตรงนี้ยังคิดถึงเธอทุกนาที แม้คืนวันจะพาเราไกลออกไป หัวใจฉันยังเป็นของเธอไม่เคยเปลี่ยนผัน แม้เธอไม่ได้อยู่ตรงนั้น ฉันก็ยังอยู่ตรงนี้ เพื่อเธอ หากเธอ งทาง หากใจเธอไหว แค่หลับตา จะเห็นฉันอยู่ข้างใน ทุกคำสัญญา ฉันยังเก็บไว้ จะรอเธอกลับมา ด้วยใจที่มั่นคงอยู่ตรงนี้ ยังรักเธอหมดหัวใจ แม้คืนวันจะพาเราไกลออกไป หัวใจฉันจะมีแค่เธอไม่เคยเปลี่ยนผัน ไม่ว่าเธออยู่ที่ไหนก็รู้ไว้ ฉันยังอยู่ตรงนี้เพื่อรักเธอ